สวัสดีครับตอนนี้
รุ่นใหญ่จัด
ประชุมแก๊งครั้งที่หนึ่งนะครับ หลังจากเราเปิดมาประมาณหนึ่งอาทิตย์ ก็จะมีแค่ห้าเรื่องหลักๆ
<laughs> แก๊งยังน้อยอยู่นะ
ที่จะแจ้งให้แก๊งทราบนะครับ
ยังไม่เยอะมาก
ก็จะเป็นเรื่องแรก เรื่องเพนครับ จากที่เราตั้งไว้ในราคาขาย สองพัน ตอนนี้ราคาเหลือ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ สามารถซื้อได้เฉพาะวันคู่ ก็แก๊งที่ต้องการซื้อซื้อได้ในวันคู่เนี่ย
อันนี้ทราบละ
เราจะซื้อได้แค่วันละหนึ่งบินเท่านั้นนะครับ ก็พยายามคำนวณดีๆว่า สองวันที่เราจะใช้จะใช้ประมาณเท่าไหร่ เรื่องที่สองจะเป็นเรื่องการลงชุดต่างๆ หลายๆแก๊งอาจจะทราบแล้วนะครับว่า ชุดเราจะลงฟรีแค่สูทเกาะฮูดแล้วก็เสื้อยืดเท่านั้นนะครับ ส่วนโมเดลอื่นๆ
accessory เสียตังค์ปะ
นอกเหนือจากนี้ชุดละ สามแสน ทั้งหมดครับ ค่าแก้ไขชุดละ หนึ่งแสนห้า แล้วก็เรื่องที่สามครับ จะเป็นเรื่องของสวัสดิการเพิ่มเติมของแก๊งที่รับสวัสดิการ ยี่สิบ คนมาแล้วนะครับ อันนี้ทางหลังบ้านคุยกันแล้ว น่าจะได้เป็นรถเร็วกับของอย่างอื่นเพิ่มเติม แต่เดี๋ยว
อืม
รอ ทางเดฟทำรถสักครู่หนึ่งครับ ถ้าได้แล้วเดี๋ยวสภาจะแจ้งให้แต่ละแก๊งมารับอีกครั้งหนึ่ง
สักครู่ที่ว่านี่กี่วัน กี่ปีกี่เดือน
เรื่องที่สี่ คนเข้าออกแก๊งครับ ต่อไปนี้สภาจะให้เข้าออกแก๊งแค่
ประชุมตรงไหน
ช่วงเวลา peak time นะครับครับผม
มันไม่รู้ความเนาะล็อกซี่อ่ะไม่รู้ความเนาะ
มีล็อกซี่รอข้างนอกครับยังไม่มา
ไม่รู้ความเนาะไอ้เหี้ย
อ่าได้ครับ
มาก็มาสาย
เรื่องคนเข้าออกแก๊งครับ จะเข้าออกได้แค่ตอน peak time เท่านั้น
อืม
peak time ของเราก็จะเป็นตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนนะครับ
มาแล้วครับ
แล้วก็ ทางสภามีเรื่องแจ้งเท่านี้ครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากก็คือทางแก๊ง
ฮะ เรื่องมาแค่นี้
มี feedback อะไรที่อยากจะแจ้งไหมครับ หลังจากเล่นมาอาทิตย์หนึ่งอยากให้เพิ่มเติมหรือลดตรงไหน แจ้งสภาได้เลยครับ
ไปไกลๆได้ปะไม่อยากอยู่ใกล้อ่ะโหลโหล ไปไกลๆได้ปะ
รีซอร์ครับ
มีอาการอะไรหรือเปล่า
ไปไกลๆได้ปะ
เฮ้ย
เว้ย
ไปไกลๆได้ปะ
เฮ้ยสภาครับสภาครับ
เออ
ไม่
เอา
คืออะไรครับ
โทษโทษครับโทษใจให้เขาขยับที่นั่งให้ครับโทษครับ
เอาสภาครับสภา
อ๋อ
ว่าว่าไงครับ
เอาอันนี้อันนี้อันนี้ไม่โดนแล้วเหรอครับ
มีมี feedback อะไรอยากแจ้งไหมครับ หลังจากผ่านมาหนึ่งอาทิตย์
ผมเหรอ
ครับ
อืม
อยากปรับอยากอะไรตรงไหนไหมครับ
ผมส่วนส่วน ส่วนตัวผมผมว่าร้านร้านนะผมอยากให้แบบว่าบอกบอกเวลาไปเลยดีกว่าแบบว่า อยากอยากให้มี อันนี้อันนี้สามารถ feedback ได้ทุกเรื่องเลยถูกป่ะครับ
ใช่ครับได้ทุกเรื่องเลย
หรือว่าหรือว่าเฉพาะแก๊ง
ได้ทุกเรื่องเลยครับ ได้ทุกเรื่องเลย
ผมผมอยากให้งานงานร้านนะครับคือของของผมว่ามันมันได้คุ้มอ่ะผมอยากให้หลายๆแก๊งมาเล่นกันอ่ะแล้วแบบว่าอยากอยากให้ขึ้นบอกเวลาไปเลยว่าได้ได้ตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าสุดเพราะว่ามันตอนนี้มันเป็นมันเป็นแค่ห้าห้าใช่ไหมครับเขาจำกัดคนใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับ
ผมผมอยากให้เป็นแบบบอกเวลาไปเลยแก๊งแต่ละแก๊งเขาจะได้มีมีอะไรเล่นกันด้วยเวลาพอรู้เวลาอะไรเขาก็จะได้ออกมาเล่นกัน เพราะว่าตอนนี้มันไม่รู้มันไม่รู้เวลากันใช่ครับ
หมายถึงว่า กดที่เคาน์เตอร์แล้วบอกเวลาใช่ไหมครับ ถูกไหม
เออเป็นเป็นบอกบอกเป็น ยู ไอ ก็ได้ครับหรือหรือบอกเป็นอะไรก็ได้ครับว่าเออร้านร้านมันงัดได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เหมือน
กดกดในเคาน์เตอร์ดีกว่าครับ
เหมือนเป็นไอ้นี่หรือเปล่าครับแบบ feel แบบว่าเหมือนกิจกรรมหรือเปล่าที่ขึ้นบอกเวลาว่าจะเริ่มเออ
ประมาณนั้นเออใช่ประมาณประมาณนั้นนะครับ
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆ
อืม
ก็ดี
นะผมผมมองอีกอย่างด้วยว่าเพราะว่าตอนเนี้ยแก๊งใหม่ๆที่ขึ้นมาเหมือนธนุกิอะก็เพิ่งจะรู้ไม่นานเนี่ยว่ามันมีงัดร้าน
ใช่
เพราะมันเพราะมันไม่ได้บอกไม่ได้แบบว่าไม่ได้บอกเวลาเหมือนทั่วไปอะครับ
ครับผม
ขึ้นเป็นเหมือนกิจกรรมก็ได้ผมว่าก็ดีครับ
ใช่ใช่ผมมองกันดีเหมือนกัน
ในแบบแบบไม่ซีเรียส
โอเคครับ
แล้วก็ก็อีกเรื่องหนึ่งผมผมอยากผมอยากเอ่ออยากอยากให้มีเสริมเสริมเรื่องตู้แดงกับเรื่องตู้ เอ ที เอ็ม ตามแลนหน่อยครับมันมันผมว่ามันน่าจะจำเป็นอะเพราะว่าเวลาผมขายยาหรืออะไรเงี้ยไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่านะมันมันต้องเบิกรถมาเก็บหรืออะไรมันมันมัน มันเสียเวลาครับ ไม่รู้คนอื่นเห็นด้วยหรือเปล่า
โอเคครับ
ครับผมน่าจะประมาณนี้ครับลองถามแก๊งอื่นดูก็ได้ครับ
โอเคครับซอยซ่าครับมีเรื่อง feedback ไหนอยากแจ้งไหมครับ
ไอเรื่องวง AirDrop สีอะครับ พอจะมีวงหน่อยได้ไหมครับ
ครับผม คืออยากให้เป็นวงแบบห้ามขับรถเข้าวงถูกไหมครับหรือว่าจำกัดคนแค่ในวงเลย
เออของไอ้ดอปของไอ้ดอป ลืมลืมลืม
จำกัดคนเลยก็ได้นะครับ
อืม
อารมณ์เหมือนเข้าแล้วเข้าแล้วห้ามออกวงอย่างเงี้ย
โอเคครับ
ประมาณนั้นครับ
เลยเหรอหรือว่า
เออแต่เดี๋ยวผมต้องบอกก่อนว่าแต่ละเรื่องเนี่ยรับ feedback ไปแล้วขอ ทีมงานหลังบ้านเขาปรึกษากันอีกทีนะครับผมไม่รับปากว่าแต่ละเรื่องมันจะได้ทุกเรื่องไหมแต่เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบในการประชุมครั้งต่อไปนะครับ
แล้วก็แบบว่าอยากให้มีแบบว่ามีเวลาบอกว่าสมมติ airdrop เขียวใช่ไหมครับ อยากให้แบบว่ามีแบบว่าจำกัดเวลาสักสิบนาทีต้องเข้าเข้าวงก่อนสิบนาทีอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
ถ้าหมดเวลาสิบนาทีแล้วคือจะไม่สามารถเข้าได้แล้วครับต่อแก๊งคุณอยู่ใน
โอเคครับ ก็คือได้เล่นแค่คนที่อยู่ในวง
ใช่ครับเล่นได้คน
เข้าออกไม่ได้
ใช่ครับ
ทางแก๊งอื่นมีความเห็นว่าไงบ้างครับเรื่องนี้แอด
แต่น็อกซี่ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ
ธนุกิเห็นด้วยครับ
ไว้ใจ
อืมถ้าถ้าถ้าแบบว่า
เห็นด้วยครับผม
ถ้าแบบว่าเข้าแล้วออกไม่ได้หรือว่าหรือว่าต้องรอไอ้ดอกให้จบก่อนหรือว่าเป็นแบบมีวงขึ้นอะไรอย่างนั้นลองลอง คิดว่ายังไงกันบ้างอะแก๊งอื่นครับ
อันนี้ผมว่าโอเคนะครับเพราะแบบบางคนผมโดนเข้ามาช้อนด้วย
โอเคนะครับ
ใช่ใช่ผมเห็นแบบสมมติแบบอ่าเล่นลูกห้าอยู่อย่างเงี้ย แล้วแล้วแบบเรายังเล่นเล่นไม่จบอ่ะสุดท้ายแล้วเล่นลูกอื่นเขาเล่นจบแล้วแล้วเขามาสุดท้ายแล้วเราก็ไม่ได้เราโดนช้อนอยู่ดีผมว่าไอ้ตรงตรงเนี้ยมันก็ ก็มันมันเสียของฟรีด้วยครับไอ้ดอกก็ไม่ได้อะผมว่าหลายๆแก๊งก็น่าจะเห็นด้วยแหละ
ใช่ครับผมเห็นด้วยครับผมโดน XD บ่อยมาก
เดี๋ยวมึงก็ได้โดน
จริงจริงนะ
อ่าแต่เสน่ห์ของการไหลไปลูกต่อไปเนี่ยก็จะหายไปนะครับ
เดี๋ยวได้โดนต่อ
เออใช่
มีใครชอบแบบนี้อยู่แล้วไหม
ใช่ก็ก็เลยถามว่ามันเขาจะโอเคหรือเปล่าหรือหรือว่าเขาชอบ
พูดกัน
เพราะว่าต้องถามความเห็นหลายๆแก๊งด้วย
ไหลกัน
ผมว่าแบบแบบที่สภาพูดมันก็เป็นแบบเสน่ห์ของเมืองนะผมว่า
แต่สำหรับ ใช่แต่ได้พูดแต่แต่พี่ชอบไหลนะน้องชาย
อะไรเชี่ยวอ่ะ
จริง
แล้วร้ายครับมีความเห็นยังไงบ้างครับ
ชอบแบบโดนช้อนอะไรเงี้ย
มันอะไรจุกจิกจุกจิกอยู่ข้างหูวะเนี่ย
ได้ยินไหมครับสภา
ได้ยินครับได้ยินครับ
เอาเห็นด้วยตามที่เขาพูดเลยครับ
โอเคครับ ส่วนมากอยากได้เป็นวงเนาะ
อืม
แล้วก็เรื่องต่อไปอ่า story ครับ XD กับซอยซ่าหลังจากที่เล่นกันผ่านมา มีอะไรอยากปรับเพิ่มลดตรงไหนไหมครับ
โอ้ไม่รู้ไม่รู้อะไรเลยครับ อันนี้แค่แค่เล่นเล่นกันเหมือนไม่ไม่ค่อยได้อะไรครับผมว่าต้องเป็น patch patch ที่แบบมีอุ้มมีอะไรแล้วครับ ถึงจะ complain อะไรได้มากกว่านี้ตอนนี้ผมผมยังมองมองไม่เห็นว่าต้องต้องบอกตรงไหนมันตรงไหนขาดเลยเลยครับ เพราะมันไฟไฟยืน
แต่ส่วนเรื่องเรื่องเกาะก็อย่างที่เคยแจ้งกันมาเนาะ
ใช่ครับมันมัน
ชอบกันแบบนั้นมากกว่า คือเป็นชนิดเดียวเลยอย่างนี้ใช่ไหมครับ จะเล็กก็เล็กอย่างเดียวใหญ่ก็ใหญ่อย่างเดียว สามารถถือได้แค่หนึ่งชิ้น
ใช่ครับใช่ครับถือถือสองสองอย่างผมว่ามันแปลกๆนี่มีมีมีใครจะพูดอะไรป่ะครับเนี่ยเมื่อกี้
ฮัลโหลครับบังบังขอแทรกนิดนึงเอ่อ
เห็นยกมือ
ได้ครับ
ขอบังขอถามหน่อยว่าเรื่องของ
ไอ้บังนี่มันไปอยู่แก๊งอันนี้เลยว่ะธานุกิปะ
บังครับ
เออเรื่องของรถอะครับเอ่อจะ
ครับผม
พอทราบไหมว่าจะได้ประมาณช่วงวันไหน
อันนี้ยังบอก
รถสวัสดิการเหรอ
เป็นเวลาไม่ได้เลยครับ แต่ว่าจะจะทางหลังบ้านก็รีบอยู่ให้เร็วที่สุดเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวทางแก๊งจะได้ไปใช้จกปูนจกอะไรด้วยเพื่อขึ้นอาวุธเฟสต่อไป
อืมก็ดีนะแจกรถเร็วก็ดีนะ
เอออันนี้ขอนอกเรื่องนิดหนึ่งได้ไหม
เพราะว่าตอนนี้แจกแจกแค่รถฟาร์มอ่ะ
ครับผม
ฝากถามเรื่อง process หน่อยครับ เพราะว่ามันยัง bug อยู่เลยอะครับ
ได้ครับ
มันยัง bug อยู่เลยอะมันมันเมื่อวานผมยืนโพ
เอ้ยอะไรอะไรประเทศไม่ bug น้องน้องเออประเทศไม่ bug ครับน้อง
รอบอะมันมันไม่
อะไรไม่มี bug
คือเหมือนเต็มหลอดแต่ว่ามันไม่โพลให้ใช่ไหมครับ
ประเทศดีครับ มันบงมา bug อะไรเป็นที่เราเองหรือเปล่า
ผมลองถามคนในเมืองแล้วเขาบอกว่าได้ feedback เรื่องเนี้ยไปทางหลังบ้านแล้ว แต่ว่าวันนี้ผมเข้ามาก็ยังยังยังเป็น
อะไรอะไรครับหลังหลังบ้านหลังบ้านทำงานอยู่ครับ แต่ว่าทำกาชาครับ
อันนี้ขอขอนอกเรื่องอีกคนครับ เรื่องแบบว่าพอดีมันโดนแบบว่าพวกเช็ค เอ พี เอส อะครับ เวลามันโดนชนอะเลือดมันไม่ลดนิดเดียวอะ
ครับ
มันตายเลยอะ
อ๋อ damage รถมันแรงถูกไหม
ใช่
damage รถแรงไปใช่ไหม
ใช่มันแค่มันแค่แบบสะกิดอะใช่โดนรถเหยียบก็ตายครับ
โอ
อยากให้อันนี้ถ้าแก้ได้อยากให้แก้อยู่ครับ
เคครับ
พอดีมัน
มันจะส่งผล
ลด damage ลดหน่อย
เรื่องแบบเวลาเวลาเราเรามี อี เอ็ม พี ในอนาคตข้างหน้าไป
ในอารมณ์แบบถ้ามี
เวลาจะลง เวลาจะลงวางปุ๊บ
story ปะ
โดนกดตายอ่ะ
มี story แบบ
อันนี้เขาปรับสล็อตไปเท่าไหร่วะเนี่ย
ก่อนสวย
เขาเขาปรับสล็อตไปแปดแปดแปดป่ะ
สวยไม่ว่าไอไอคนชนก็สวย
โอเคครับ
กันเซิร์ฟแตก
เออ แล้วตอนนี้มีอีกเรื่องหนึ่งครับที่ลืมแจ้ง ถ้าขณะมี story นะครับ ขณะมี story ห้ามอุ้มกันขึ้นรถเด็ดขาดนะครับ
โพสตาร์เย
ขณะมี story นะ
ส
จนกว่า
มีแรงหนึ่ง XD
คลิปจะได้รับการแก้ไข
ห้ามอะไรนะครับ
ห้ามอุ้มกันขึ้นรถครับ
อ๋อ
สมมุติคันนั่งสองแต่ไปสี่คนเงี้ยครับ
แต่ว่าถ้าถ้าไม่มี story หรืออะไรก็ปกติใช่ไหมครับงาน
ใช่ครับ
แต่ว่างานดำห้ามใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เออ
อ๋อ
ห้ามแค่ story ครับ
อ่ะงานดำทำได้เหรอครับ
งงานดำก็ห้ามครับ story งานดำ story โจร
อ๋อโอเค
แต่ถ้าฟาร์มงานขาวใช้ชีวิตในเมืองทั่วไปตอนนี้อุ้มได้ครับผม
โอเคครับ ผมผมผมขอเสริมเรื่องเรื่องนึงเลยไหมครับเรื่องเรื่อง airdrop อะผมอยากให้ลองลองกลับไปพิจารณาดูเลยครับของมันผมว่ามันน้อยมันยังน้อยไปอะเพราะว่าตอนเนี้ยหลาย ๆ แก๊งเขาก็เริ่มขึ้นมาแล้ว แล้วมันมี airdrop แค่สองลูกครับมันมันนัวกันไม่ว่าจะเป็น airdrop สี่หรือหรือ airdrop อะไรมันนัวตลอดเลย ของมันผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่อะลองคิดดูก็ได้ครับว่าจะปรับขึ้นได้มากน้อยแค่ไหนอะไม่รู้หลาย ๆ แก๊งเห็นด้วยหรือเปล่านะครับ
ไอโคของเรามีปัญหาป่าวะไม่มีเนาะไม่ใช่
ไม่มีครับ
ไม่ไม่มีไม่มีเดี๋ยวครับไม่เคยได้ airdrop นี่เรา
บางขอกินเบอร์เกอร์แป๊บ
ซาเวียซอยซ่าครับ มีความเห็นว่าไงบ้างครับเรื่อง
ว่าได้
airdrop รู้สึกของน้อยไปเหมือนกันไหม
น้อยครับน้อย
น้อยครับน้อย
โอเคครับ ก็คือเหมือนตอนนี้แค่ไปเล่นเอามันไม่ได้หวังของอะไรใช่ไหมครับ ของมันน้อยเกินไป
มันหวังรวยไม่ได้นะครับจาก airdrop ครับมีแต่จนลงจนลงครับ
โอเคครับ
พี่ผมขอนอกเรื่องหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับได้
คือไอไอไอจุดเก็บกระท่อมอะครับ คือผมผมอยากให้มันเปลี่ยนเปลี่ยนให้มันอย่าอย่าให้ทับกับจุด airdrop เลยเพราะว่าพวกผมเอาพูดตรงๆพวกผมขับหากันอะขับหากันตาเหลือกเลยนะพี่ แล้วผมเจอแล้วทีเนี้ยประเด็นอะ airdrop แม่งลงตรงนั้นอะเบ้งเดียวปุ๊บโอ้โหใครไปเล่น airdrop ลูก
รู้ทั้งประเทศ
ใช่
มันบังเอิญมากครับน็อกซี่ทำไมขี้ร้องจัง
โอเคครับ
ไม่ครับผมผมหาครับมันเดี๋ยวมันไม่แฟร์ครับ
กรีดร้องดิ
แล้วแล้วก็เรื่องเรื่องเรื่องบัตร trade รถด้วยครับผมอยากรู้ว่าจะเอาเข้ามาเมื่อไหร่อ่ะ
บัตร trade รถบัตรแฟชั่น
บวกหนึ่ง
บัตร trade แฟชั่นใช่ครับ
เร็วๆนี้ครับ บัตร trade รถบัตรแฟชั่นสองอย่างเลยครับ
ทำซูนอืมนี่อะไรอีกวะคนดู
แก๊งอื่นมีอะไรจะเสนออีกไหมครับ
รีบไปหาข้าวกินเร็ว
พี่ชอขอน้ำหน่อยมีน้ำ
อ๋อแล้วก็เรื่องเพนตอนนี้ถ้ามาซื้อจะเป็นการยัดเข้าตัวให้ก่อนนะครับ เพราะว่าทางตู้ของสภาเราที่เชื่อมต่อกับเลเบลยังไม่มี
ได้ไงนะ
หนึ่งสี่แปด
สภาสอบถามเรื่องเสื้อผ้าหน่อยครับ
ได้ครับได้
อ่าที่ว่าสามแสนนะครับ มันมันลงได้แบบจำกัดไหมครับว่าแบบกี่ชุด
ต่อชุดเลยครับ
เท่าไหร่นะครับ
สามแสนต่อชุดเลยครับ
ต่อต่อชิ้นนี่คือเหมือนอ c เซสซอรี่คือผมสมมติผมลงหมวกก็หมวกหมวกชิ้นละสามแสนป่ะครับ
เออ
ใช่ครับใช่
ขออนุญาตนะครับ
มันมีจำกัดไหมครับ
เออบางถามหน่อยว่าเรื่องในอนาคตเรื่องพวกของน้ำเรื่องอาหารนี่มันจะปรับให้ให้ไหมครับเพราะมันมันหมดเร็วเหลือเกิน
อ่าน้ำกับอาหารตอนนี้
บางจนช่วงนี้
หมดหมดเร็วบ้างเลยครับตอนเนี้ย
น้ำมันเหมือนกันครับ น้ำมันหมดไวมากเลยครับ น้ำมันอ่ะ
เรื่องน้ำนี่คือโดยเฉพาะน้ำ
ไม่แล้วแล้วก็ไอ้ไอ้เรื่องไอ้เรื่องไอ้น้ำมันน้ำมันรถไหลอะพี่แล้วรถมันระเบิดอะเป็นกัน
ครับ น้ำไวมาก ถ้าผมเป็น
เขาแก้แล้วไม่ใช่เหรอ
รถไฟลุกใช่ไหมครับ
แก้แล้วแก้แล้ว
อ๋อเพิ่งดูมาเลยใน TikTok เมื่อกี้
ส่วนเรื่องอาหารนี่ผมขอถามหน่อยบางบางกินตัวไหนครับ
อะไรนะครับ
ช่วงเช้า
บางกินเป็นอาหารตัวไหนเอ่ย
อืม
พิซซ่า
เพราะว่ามันจะมี
พิซซ่ามันก็ลดเร็วอะพี่
ระดับอาหาร
บางหน้าโรตี
เร็วเหรอพี่ว่ามันช้านะ
ปะ
ใช่พิซซ่าลดเร็ว
พี่ว่ามันช้าอยู่นะ
สักครู่นะครับ
ไม่รู้อะพี่ก็ถ้าอาหารร้านมันก็ปกติปะ
เออพี่รู้สึกปกติ
อันนี้มันเป็นเบอร์เกอร์อะไรตรงนี้
บางเขากิน
เบอร์เกอร์ใช่ไหมอาหาร
เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์
ใช่ครับใช่
ไออาหารก็เร็วอยู่นะที่บางดูอะ
อันนี้อันนี้มันเกี่ยวไหมครับที่เขาบอกว่ามันเรายิ่งกินของของที่มันดีแล้วมันดาวมันยิ่งสูงมันยิ่งจะลดช้าครับ
ใช่ครับใช่ ยิ่งดาวสูงยิ่งลดช้าครับ
ไอ้บางบางกินอะไรครับบางกินขนมปังเซเว่นป่ะครับ อันนี้ ที่บอกว่าลดเร็ว
เพราะอย่างเบอร์เกอร์สามดาวเงี้ยครับ ก็ก็อยู่นานอยู่นะ ประมาณสองชั่วโมงขึ้น
อ๋อของของบางมันดาวเดียว
อ่าใช่บางบางต้องไปหาของของที่มันไอ้สามดาวหรือว่าแบบที่มันดูแบบมันมันแพงๆหน่อยครับ มากินถ้าแบบว่าอยากให้มันลดลดช้า
อ๋อ
มันเกี่ยวมันเกี่ยว
หาพวกเบอร์เกอร์เฮอร์มากินนะครับ
เบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์ต้องเป็นเบอร์เกอร์ดีนะครับ
เนื้อออสเตรเลียอะไรอย่างเงี้ยครับบาง
เอามาเผื่อผมด้วยพี่ลำฟังประชุมอยู่
น่ามีอะไรแล้ว
ซาเวียครับ มีอะไรจะเสนอไหมครับ
บางต้องลองกินหมู
อยากเสนอตรงที่ตก
มีกาชาแล้วทำไมเดินแรงจังเอ้าทำไมได้หมด จะเปิดตรงนี้เลยไหมล่ะสิบหนึ่งก็มาว่ะ
ที่ตกปลา
แต่ของยังไม่ได้ตีนะใจเย็นนะ
แดงตรงกระดาษ
เพราะว่ามันต่อแถวยาวเกินครับตรงที่ตกปลา
ตู้แดงที่
เอออยากอยากให้มี
ด้วยครับ
take สองปะ take สอง
อืมใช่ผมอยากให้มี take สองทำงานดำมากเลยอ่ะมันลองลอง
ใช่ครับ
เอาไปแบบว่าอันนี้ดูก็ได้ครับ มัน
ได้ครับ
มันมันจะดีมากเลย
ถ้า มีเนี่ย สมมุติว่าถ้ามีนะครับอยากได้เป็นคาบัต
อืม
take สองหรือว่า take สองตลอดเลย
take สองตลอดเลยปะ
อืม
ครับบัตรครับ
ครับบัตรดีกว่าครับ
โอเคครับซุปเปอร์พาดว่าไงบ้างครับ บิดร้อย
ซุปเปอร์พาร์ทขอเป็นไอ้นี่ได้ไหมครับ
ครับ
ไอ้เนี่ย
ไม่มีแล้วครับ
ตอนรอตอนเช้าอะครับ
อุ้ยแก๊งอะไรวะ
ช่วงเช้าใช่ไหมครับ
ช่วงเช้าไม่มีอะไรให้
แก๊งหญิงเหรอเนี่ย
เล่นเลยครับ
ใช่ครับใช่ครับอินด้วยครับช่วงเช้า
เพราะว่าตอนเช้าทำงาน
พี่สาว
ดำไม่ได้ครับ
ช่วงเช้านี่คือ
อันนี้แก๊งหญิงหรือว่าเหรอครับ
เก้าโมงถึงเที่ยงหรือว่า
ผู้หญิงมา
หรือหลังเที่ยงมาครับ
อ๋อเหรอครับ
อ่าตั้งแต่เก้าโมงถึงเที่ยง
แก๊งมีกี่คนแล้วครับเนี่ย
โอเคครับ
ตอนนี้มี
ตลอดไม่ค่อยได้
สิบคนครับ
โล่งวับเลย
โอ้ไม่เอาให้ครบสล็อตไปเลยเหรอครับ
อันนี้ต้องสอบถามทางผบเขาอีกทีหนึ่ง
ยัง เป็นแก๊งตัวเล็กตัวน้อยอยู่ครับ
อืม
พวกพี่ยังไม่ต้องมาเยี่ยมเยียน
สู้ๆนะครับ
ครับ
สาวไม่ได้เลยนะ
ยี่เฮียเสร็จยังเสียนเลยเนี่ยอย่าไปขายของ ก็ขาซอพร้อมขายของก็เนี่ยแม่งตะกร้าอยู่ในตู้เป็นพันเลย
วิปเปอร์ครับ มีอะไรจะเสนอไหมครับวิปเปอร์ แก๊งแก๊งเสนอได้ทุกแก๊งเลยนะเอาไวเคนก็เสนอได้นะครับ
ที่อยากได้ก็ตู้แดงกับธนาคารตรงแลนด์ครับ
อืม
ตอนนี้อยากได้เลย
งั้นก็น่าจะ
เออผมเห็นด้วยอันอันนี้อันนี้เห็นด้วยครับ
หมด ทุกเรื่องแล้วเนาะ
ซอทำตัวให้แบบขรึมๆหน่อย
โอเคครับ งั้นวันนี้ประชุมแค่นี้ครับ ขอเชิญแก๊งกลับได้เลยครับ
ขอบคุณ
เดี๋ยว feedback เดี๋ยวผมจะแจ้งให้ฟังในประชุมรอบหน้านะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปเร็วทุกคน
อย่าได้หวังว่าจะมาเปลี่ยนในสิ่งที่พวกกูจะเป็น และพวกกู over get high on set นะพวกกูจะสลัด over ได้ไม่แน่แบบดินมาหากูฉันบอกว่าอยากจะ deep flow เขาแค่ในธนบัตร yeah we gonna keep roll.